เราทุกคนนะครับคงจะนึกภาพของตัวเองไม่ออกนะครับ <laughs> ว่าตอนที่เราเพิ่งเกิดมาบนโลกนี้ใหม่ๆเรารู้สึกยังไงบ้างก็ตอนนั้นเนี่ยเรายังนอนแบเบาะอยู่เลยนะครับช่วยเหลือตัวเองก็ไม่ได้สมองความทรงจำก็ยังพัฒนาทำงานได้ไม่เต็มที่นะครับแต่ว่าพอเราโตขึ้นมาเนี่ยจนเริ่มจำเหตุการณ์ต่างๆได้ที่เราเรียกว่าเริ่มจำความได้บ้างแล้วเนี่ยนะครับทำให้คุณหมอนึกถึงวัยเด็กของตัวเองและก็เป็นภาพความทรงจำมาจนถึงทุกวันนี้นะครับคุณพ่อของคุณหมอเนี่ยนะครับเป็นคนจีนนะครับท่านอ่านภาษาไทยไม่ออกเลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่ท่านทำได้ก็คือท่านสามารถเซ็นชื่อเป็นภาษาไทยได้นะครับ คุณพ่อจะเป็นคนที่มีความสามารถในการอ่านภาษาจีนนะครับแล้วก็สามารถพูดภาษาจีนได้หลายภาษาเลยก็คือหมายถึงว่าพูดได้ทั้งจีนกลางฮกเกี้ยนแต้จิ๋วอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ สำคัญไปกว่านั้นนะครับแม้ว่าท่านจะอ่านภาษาไทยไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าคุณพ่อเนี่ยสามารถที่จะค้าขายสร้างรายได้เลี้ยงดูครอบครัวของเราให้มีความสุขตลอดมาจนสามารถส่งเสียให้คุณหมอเนี่ยได้เรียนแพทย์จนจบอีกด้วยนะครับ ภาพความทรงจำอีกภาพหนึ่งที่อยู่ในความรู้สึกของคุณหมอเสมอเลยก็คือบ้านของเราเป็นคนจีนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนวันปีใหม่จีนหรือที่เราเรียกกันว่าวันตรุษจีนเนี่ยมันจึงเป็นวันที่มีความสำคัญมากๆนะครับ ที่เราทุกคนในบ้านจะตื่นเต้นกันทุกปีเลยนะครับเพราะว่าในวันตรุษจีนเนี่ยนอกจากตามธรรมเนียมของคนจีนที่จะต้องไหว้เจ้ากันแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือว่าเราจะได้ใส่ชุดใหม่ๆนะครับที่พิเศษกว่าเสื้อผ้าที่เราเคยใส่ในทุกๆวันอีกด้วยนะครับเรายังได้เงินที่เราเรียกว่าอั่งเปาใช่ไหมครับเพื่อที่จะได้ไปเที่ยวไปดูหนังไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พูดถึงเสื้อผ้าชุดใหม่นะครับนั่นคือความทรงจำที่ติดตัวคุณหมอมาตลอดนะครับเพราะว่าเสื้อผ้าชุดใหม่ในวันตรุษจีนเนี่ยเราจะต้องเตรียมนะครับที่จะซื้อไว้ก่อนจะถึงวันตรุษจีนประมาณสักหนึ่งสัปดาห์นะครับซึ่งจำได้ว่าปีที่เราตื่นเต้นสุดๆในชีวิตเลยก็คือคุณหมอเนี่ยได้เสื้อผ้าใหม่นะครับที่คุณพ่อซื้อให้นะครับซึ่งไม่ใช่เสื้อผ้าที่เป็นแบบสำเร็จรูปที่เขาเย็บขายทั่วไปนะครับแต่ว่าคุณพ่อเนี่ยนะครับพาเราไปที่ร้านตัดเสื้อแล้วก็สั่งตัดเสื้อตัวใหม่ให้กับเรานะครับและที่ตื่นเต้นมากก็คือในปีนั้นเนี่ยนะครับเป็นปีที่คุณพ่อเนี่ยสั่งตัดกางเกงขายาวให้กับเราด้วยนะครับมันเลยเป็นกางเกงขายาวตัวแรกในชีวิตแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเวลาเราได้ใส่กางเกงขายาวเนี่ยมันทำให้เราเราโตขึ้นเรากำลังเป็นเด็กหนุ่มวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยปีนั้นจึงเป็นปีที่ตื่นเต้นที่สุดในชีวิตเลยนะครับแล้วมันเป็นความทรงจำที่ดีมากๆซึ่งต้องเรียกว่ามันเป็นของขวัญในชีวิตนะครับที่สร้างความสุขสร้างความทรงจำมาตลอดชีวิตเลยทีเดียวนะครับ คุณหมอเชื่อว่าเราทุกคนนะครับต่างก็เคยได้รับของขวัญอยู่เสมอๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันสำคัญหรือว่าวันเทศกาลต่างๆเช่นวันปีใหม่วันคล้ายวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าอาจจะเป็นวันพิเศษอื่นๆเช่นบางคนอาจจะเป็นวันครบรอบแต่งงานใครเคยได้ของขวัญวันครบรอบแต่งงานกันบ้างนะครับหรือถ้าเป็นวัยรุ่นเนี่ยนะครับสมัยนี้เขาบอกว่าบางคนเนี่ย เริ่มจีบสาวกันแล้วเนี่ยพอครบรอบหนึ่งเดือนนะครับนับตั้งแต่วันที่ปิ๊งกันอะไรอย่างเงี้ยครบรอบสองเดือนสามเดือนก็มีการให้ของขวัญให้อะไรที่มันเป็นที่ระลึกนึกถึงนะครับความรู้สึกดีๆนะครับมันเป็นความรักมันเป็นความสุขของคนอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ว่าเวลาที่เราได้รับของขวัญเนี่ยนะครับไม่ว่ามันจะชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่นะครับมันก็ทำให้เรามีความสุขทั้งนั้นนะครับมาจนถึงวันนี้เนี่ยคุณหมอได้ผ่านชีวิตมาหกสิบเอ็ดปีเราก็คงจะแก่เท่าๆกับคุณพ่อของเราตอนที่ท่านตัดเสื้อผ้าชุดใหม่ให้เราในตอนนั้นนะครับแต่วันนี้เนี่ยทำให้คุณหมอได้มีความรู้สึก ว่าเราเนี่ยนะครับได้เรียนรู้ประสบการณ์บนโลกใบนี้มากขึ้นทำให้เรามีความเข้าใจว่าเราทุกคนคงปฏิเสธไม่ได้ว่าชีวิตของคนเรานั้นเนี่ยต้องการชีวิตที่มีความสุข และก็ความสุขในชีวิตเนี่ยมันจะเกิดขึ้นสองครั้งเสมอนะครับก็คืออะไรนะครับมันเกิดขึ้นตอนที่เราเนี่ยเป็นผู้รับแต่ก่อนเนี่ยคุณหมอก็แค่คิดว่าเมื่อเราได้รับของขวัญเนี่ยนะครับเราก็มีความสุขแล้วนะครับแต่ก็เป็นเรื่องจริงใช่ไหมครับว่าใครๆที่ได้รับของขวัญเนี่ยก็ย่อมมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยคุณหมอเข้าใจว่าของขวัญที่เราได้รับเนี่ย มันไม่ได้จำเป็นว่ามันจะเป็นสิ่งของสิ่งของที่เราจับต้องได้เท่านั้นนะครับเพราะว่าของขวัญอีกประเภทหนึ่งเนี่ยก็คือของขวัญที่จับต้องไม่ได้นะครับแต่มันสามารถเติมเต็มความสุขให้กับชีวิตของเราได้เช่นเดียวกันนั่นก็คือความรักความปรารถนาดีนะครับที่เราได้รับจากคนอื่นหรือที่เราเคยได้รับจากพ่อแม่ของเรานะครับ พูดถึงตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้คุณหมอเนี่ยคิดถึงเรื่องราวการสร้างธุรกิจ AIMSTAR มากๆเลยนะครับเพราะว่าธุรกิจ AIMSTAR ในมุมมองของคุณหมอแล้วเนี่ยนะครับธุรกิจ AIMSTAR เป็นของขวัญที่มีทั้งสองมิติอยู่ด้วยกัน เป็นทั้งแบบที่จับต้องได้แล้วก็จับต้องไม่ได้นะครับ สิ่งที่อาจจะเรียกว่าจับต้องไม่ได้ก็คือความรักความปรารถนาดีนะครับที่เราจะส่งมอบโอกาสทางธุรกิจ AIMSTAR เนี่ยให้กับผู้คนได้มากมายไม่มีขีดจำกัด ถ้าเรามีความรักที่ยิ่งใหญ่ให้ผู้คนมีความปรารถนาดีอย่างแรงกล้าต่อผู้คนเนี่ยเราก็จะรู้สึกที่อยากจะส่งมอบโอกาสทางธุรกิจ AIMSTAR ออกไปมากมายไม่มีวันหยุด เพราะเรารู้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเนี่ยนะครับได้ส่งมอบโอกาสนี้ออกไปแล้วผู้คนมากมายได้รับโอกาสในธุรกิจ AIMSTAR นั่นหมายถึงว่าเขามีโอกาสที่จะสร้างความสุขสร้างความสำเร็จให้กับชีวิตได้มากมายเช่นเดียวกันนะครับ เราจะส่งมอบโอกาสทางธุรกิจ AIMSTAR ให้ผู้คนได้มากมายก็ต่อเมื่อเราได้ส่งมอบโอกาสนี้แบบไม่มีเงื่อนไขนะครับไม่มีความคาดหวังแล้วก็ไม่ได้คิดถึงการตอบแทนนะครับมันก็เหมือนกับที่เวลาคุณพ่อเขาซื้อของขวัญให้เราอ่ะคุณพ่อตัดชุดใหม่ให้เราให้ลูกเพราะว่าท่านไม่ได้คิดว่าจะได้อะไรตอบแทนกลับคืนมาแต่ท่านรู้ว่าท่านกำลังทำให้ลูกเนี่ย มีความสุข มีรอยยิ้ม และเชื่อว่าจะเติมเต็มชีวิตให้ลูกเนี่ยนะครับ มีพลังที่จะก้าวเดินต่อไปในชีวิตด้วยความหวัง ก็เหมือนเวลาที่ผู้คนเขาได้รับโอกาสในธุรกิจ AIMSTAR เนี่ยคุณหมอว่าเมื่อเราส่งมอบโอกาสให้เขา เขาก็จะมีความหวัง มีพลังที่จะใช้ธุรกิจ AIMSTAR สร้างความสุข สร้างความสำเร็จให้กับชีวิตเขาตามแบบที่เขาใฝ่ฝันไว้เช่นเดียวกัน แม้ว่าวันนี้นะครับเราจะเริ่มต้นการส่งมอบของขวัญที่แบบจับต้องไม่ได้ ก็คือการส่งมอบโอกาสของธุรกิจ AIMSTAR แต่เมื่อทุกคนเนี่ยนะครับที่เขาเนี่ยคว้าโอกาสนี้ไว้เนี่ย โอกาสในธุรกิจ AIMSTAR นะครับก็จะเปลี่ยนเป็นของขวัญที่จับต้องได้ทันที หากผู้รับโอกาสนี้เนี่ยนะครับพร้อมที่จะลงมือทำแล้วก็สร้างความสำเร็จให้เกิดขึ้น เพราะความสำเร็จในธุรกิจ AIMSTAR เนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะใช้เงินซื้อได้ แต่เราเนี่ยซื้อความสำเร็จในธุรกิจ AIMSTAR ได้ด้วยหัวใจ ได้ด้วยความปรารถนาที่ต้องการความสำเร็จ แล้วก็พร้อมที่จะลงมือทำอย่างจริงจังมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจนะครับ คุณหมอจึงรู้สึกว่าธุรกิจ AIMSTAR เนี่ยมันเป็นของขวัญชิ้นสำคัญในชีวิตที่ไม่มีใครจะซื้อให้เราได้ นอกจากเราจะซื้อให้ตัวของเราเอง ถ้าวันนี้เนี่ยนะครับเราเรียนรู้แล้วก็ใช้แนวคิดการเลี้ยงดูของพ่อแม่มาทำธุรกิจ AIMSTAR คุณหมอเชื่อนะครับว่าความสำเร็จมากมายจะเกิดขึ้นกับเราทุกคนอย่างแน่นอน หนึ่งเลยก็คือพ่อแม่เนี่ยนะครับเลี้ยงดูเราแบบไม่คาดหวัง ไม่เคยคิดว่าลูกจะมาต้องมาทำอะไรให้กับตัวเอง ขอให้ลูกเติบโตขึ้นมาเป็นคนดีเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต มันก็เปรียบเสมือนเวลาเราเนี่ยนะครับดูแลทุกคนในองค์กรธุรกิจของเราแบบไม่คาดหวัง แต่ว่าเต็มไปด้วยพลังสร้างสรรค์ที่จะนำพาทุกคนไปสู่ความสำเร็จในธุรกิจ AIMSTAR นั่นเอง สองก็คือพ่อแม่เนี่ยเป็นห่วงเราเสมอนะครับ ไม่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับเราจะโตแค่ไหนเราจะอายุเท่าไหร่นะครับเขาก็ยังดูเราเหมือนเด็กอะห่วงเราคอยดูแลเรานะครับเหมือนเดิมเลย เปรียบเสมือนกับวันนี้นะครับถ้าเราเนี่ยนะครับจะดูแลทุกคนในองค์กรธุรกิจของเราเนี่ยเหมือนกับที่พ่อแม่ดูแลลูก ไม่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับเขาจะเพิ่งเข้ามาเริ่มต้นธุรกิจ AIMSTAR หรือว่าทำธุรกิจ AIMSTAR จนประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าเราเนี่ยไม่ปล่อยมือจากเขายังคงดูแลห่วงใยคอยให้กำลังใจให้คำแนะนำดูแลความคิด ให้อยู่ในแนวทางการสร้างธุรกิจที่ถูกต้องแล้วก็นำไปสู่ความสำเร็จที่สูงขึ้น ข้อสามนะครับพ่อแม่ดูแลลูกทุกคนเนี่ยด้วยความรัก แล้วก็ต้องการให้ลูกทุกคนเนี่ยสำเร็จในชีวิตไม่ว่าลูกคนนั้นเนี่ยจะมีนิสัยแบบไหนจะเป็นคนยังไงแต่ว่าเขาก็คือลูกของพ่อแม่เพราะฉะนั้นพ่อแม่ก็จะดูแลเขาด้วยความรัก ด้วยความปรารถนาดีเสมอ เปรียบเสมือนเราเนี่ยนะครับเวลาเราดูแลคนในองค์กรธุรกิจของเราเนี่ยไม่ว่าเขาเนี่ย จะเป็นใครเขาอาจจะเป็นคนที่เราส่งมอบโอกาสหรือว่าเขาเป็นคนซึ่งดาวไลน์ในองค์กรธุรกิจของเราเป็นคนส่งมอบโอกาสแต่ว่าทุกคนเนี่ยก็คือคนที่อยู่ในองค์กรของเรา เราจะต้องดูแลเขาให้เขาเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จได้ กันทุกคนด้วยหัวใจด้วยความรักด้วยความตั้งใจ องค์กรของเราก็จะสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ เหมือนพ่อแม่ดูแลลูกทุกคนให้สำเร็จในชีวิต มันเหมือนการสร้างวงตระกูลให้สำเร็จเป็นความภาคภูมิใจของพ่อแม่ เช่นเดียวกัน เราก็จะภาคภูมิใจกับความสำเร็จในองค์กรธุรกิจเอมตาของเราด้วยเช่นเดียวกัน สี่ การดูแลเลี้ยงดูลูกเนี่ยนะครับ พ่อแม่เนี่ยไม่เคยคิดเลยอะว่ามันจะเหนื่อย หรือว่าถ้ามันเหนื่อยสักแค่ไหนเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยความอดทน ที่จะดูแลให้ลูกเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จให้ได้ มันก็เปรียบเสมือนกับวันนี้นะครับ ถ้าเราดูแลทุกคนในองค์กรของเราเนี่ยบางคนก็สำเร็จเร็ว บางคนก็สำเร็จช้า บางคนก็ปัญหาเยอะ บางคนไม่มีปัญหา แต่เราอะต้องอดทน ที่จะถ่ายทอดมุมมอง แนวคิดที่ดีครั้งแล้วครั้งเล่า ให้ทุกๆคนเนี่ยค่อยๆซึมซาบเข้าใจ จนตกผลึกทางความคิด คิดได้เอง คิดได้เหมือน คิดเป็น คิดให้ตัวเองเนี่ยเดินทางสู่ความสำเร็จตามเป้าหมายในธุรกิจ AIMSTAR ห้า ก็คือพ่อแม่เนี่ยดูแลให้โอกาสลูกจะได้เรียนหนังสือได้ทำงาน พ่อแม่ใช้เงินนะครับ ซื้อสิ่งที่มันช่วยสนับสนุนให้ลูกเนี่ยเดินทางสู่ความสำเร็จ เช่นพ่อแม่ซื้อเสื้อผ้าให้ลูก ซื้อของใช้ ซื้อค่าเล่าเรียน ซื้อค่าเดินทาง แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียว แต่สิ่งเดียวที่พ่อแม่ซื้อไม่ได้ ก็คือซื้อความสำเร็จ ในชีวิตให้กับลูก ถ้าลูกต้องการประสบความสำเร็จในชีวิต ลูกจะต้องซื้อด้วยตัวเอง และไม่ใช่การซื้อด้วยเงินทอง แต่ลูกเนี่ยต้องซื้อด้วยหัวใจ ต้องซื้อด้วยทัศนคติที่ดี ที่ต้องการจะนำพาตัวเองสู่ความสำเร็จ คุณหมอว่ามันเปรียบเสมือนกับ ถ้าหากเราเนี่ยนะครับต้องการความสำเร็จในธุรกิจเอมตา เราไม่สามารถเอาเงินมาซื้อความสำเร็จได้ แต่เราเนี่ยสามารถซื้อความสำเร็จนี้ให้กับตัวเองด้วยหัวใจด้วยความปรารถนาที่จะสำเร็จ ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจขยันอดทน คุณหมอจึงรู้สึกว่าความสำเร็จในธุรกิจเอมตาเนี่ยมันเหมือนการซื้อของขวัญให้ตัวเอง แล้ววันนี้นะครับ ทุกคนพร้อมที่จะซื้อของขวัญชิ้นนี้ ของขวัญชิ้นที่ชื่อว่าธุรกิจ AIMSTAR ให้กับตนเองกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะครับ คุณหมอว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เรามาลองเริ่มต้นการสร้างธุรกิจเอมตาอย่างจริงจังกันนะครับ คุณหมอเชื่อว่านะครับ เราจะค้นพบ ความสำเร็จที่มีคุณค่าในชีวิต เพราะเราคือผู้ให้ เราสามารถให้ของขวัญชิ้นเนี้ย กับคนอื่นๆอีกมากมาย และเราก็ยังคงเป็นผู้รับอีกด้วย ยิ่งให้โดยไม่คาดหวังมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งได้รับกลับคืนมามากยิ่งกว่า ความสุขที่เราต้องการในชีวิต ทั้งเป็นผู้ให้ที่มีความสุข แล้วก็เป็นผู้รับที่มีความสุขเช่นเดียวกัน และนี่คือความพิเศษที่สวยงาม